สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนเดินเที่ยวชมบรรยากาศที่ Blue Spring นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมแหล่งน้ำธรรมชาติ อยู่ในเมือง Putaruru บนเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ครับ อยู่ตรงเส้นทางหลวงหมายเลข ยี่สิบแปด ถนนไวท์โรสครับ ก่อนที่ผมจะไป ผมจะแวะเปลี่ยนดอกไม้ที่สุสานในเมือง Putaruru เป็นที่ฝังกระดูกของลุงเอ็ดดี้สามีของป้าแอ้ครับ Welcome, sir. Welcome to Blue Spring.
No, I, I can only get one though.
Yeah, no worry. And
But they can have some more.
ตอนนี้ส่งตัวแทนพ่อฝรั่งครับ เดินไปจุด Blue Spring ระยะทางหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนผมจะไปจอดอีกที่หนึ่ง เราอยู่ตรงนี้ เลส ไลโรส
ตัวหูต่างนี่ได้ยังไงล่ะ
แกมบอก
เอาเลย
นี่เหรอ Blue Spring
เออ เออ
เนี่ย วัวเนี่ยพื้นเนี่ย Good morning. Hello. วิวสวยมากเลยตรงนี้ สวรรค์ของนิวซีแลนด์วันนี้
ว่ามันหนาวหนาวอะไร
หนาว <coughs> ตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปครับ ภายในบริเวณ Blue Spring แหล่งน้ำธรรมชาติของประเทศนิวซีแลนด์ครับ ตอนนี้ผมมากับ ยาแอ้ครับ
เย้ สู้ๆค่ะวันนี้ใส่ไนกี้มาพร้อม <laughs> พร้อมลุยไนกี้
<laughs> พร้อมลุยครับ
ยู เอส เอ
That finna weird.
That's a sheep.
That finna weird.
Oh, there's a sheep.
Nah. Okay.
โอ้ยอย่างสวย โอ้น่าก้าว watercress ทำไมไปอยู่ลายปุ้นเหีย
อืม ได้เอา
เก็บจะได้อะ เก็บสักกำมันได้ แล้วลุงแกนเก็บมันอีที่กินไม่ได้สักอย่าง
ดูครับ ตอนนี้มาถึง สะพาน จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง
โอ้ยน้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลาปาดงาม
น้ำ อ่าชะ งามขนาด
โอ้เขาก็ลงเก็บ watercress เหมือนกันแล้วบ่มีแล้วตรงเนี้ย ต้องเอาไม้มาจางเอา อยู่ลายปุ่นมดลวกเห็นนะกลัวคนเก็บ
นี่
โอ้ยยังเยอะ ฟังที่มีคนนี่มาได้นะ <laughs> มาอยู่ฟังหมูมีคนไม่ได้
ดูอีกฝั่งหนึ่ง เป็ด
เอ้ยยังงาม
น้ำใสสะอาดครับเป็นแหล่งน้ำ น้ำจืด มันหันเฮาใกล้หรอก ไก่กล้องเลย ทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด
ธรรมชาติที่สุด
ตอนนี้แสงแดดเริ่มมาแล้วนะครับ อากาศเริ่มอบอุ่น เมื่อกี้มีแต่ ความเหน็บหนาว วิวห้องน้ำครับ ห้องน้ำธรรมชาติ
โน้ ไปดู เดี๋ยวรอดูใน YouTube แล้วกันนะ
เนี่ยฮะห้องน้ำ ภายในห้องน้ำ ครับ นี่ครับทุกคน
โอ้ยยังสวย
สวยมากครับ
หญ้าขึ้นพ่อ
เป็ด นี้ผมกำลังเดินขึ้นไป จุดชมวิวด้านบนนะครับ ข้างบนนี้จะเห็น Blue Spring บรรยากาศโดยรอบครับ กล้องอาจจะย้อนแสง หามุมก่อนนะครับ
ไม่เอา โอ้สูง
โอ้ฮะ
พ่อบหันตัวสักแก้ว
<laughs>
มองไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรครับ ฝูงเป็ดกำลังว่ายน้ำมาครับ ตรงนี้
โอ้ยน้ำตรงนี้นะป๊อ
อืม
ใสมาก
ไป <laughs> Morning.
Nice water, eh?
Yeah.
Yes, beautiful. โอ้โห งามมากตรงนี้ อันนู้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 นเป็ดอยู่นั่น
อืม
เดวเดว
เจอลูกค้าที่ร้าน มาเดินกับเพื่อนๆ
มามาจากตะกรัวเหรอ
อืม
สุดอย่างแอลอยู่ไหนนะ
ใช่ โอ้บินได้ล่ะ เป็ดบินได้ล่ะ
เป็ดก็บินได้กับนกเป็ดน้ำ พาราไดซ์ดัก
คนมาเล่นน้ำเยอะแหละ ถ้าบ้านเรา
เอออิจิอิจิอิจิ อะจิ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  อุ้ยน้ำตรงนี้นะป๊อ
อืม
ใสมาก
ไป
ยังไหวอยู่ค่ะ ดงโดดงโด
เดินขึ้นเขาครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำตกครับ อยู่ข้างใน
นี่สวยก็นี่อีกว่ะ
นี่ ที่สวยกว่านี้อยู่ข้างในนี้ครับ เรากำลังเดินเข้าไป
ว้าว
<laughs>
จะไปลงได้ไหมอีบอ
ลงมาครับยาแอะ
Very deep อ่ะ
ถึงแล้ว
เออก่อยๆเอาหน่ะ <laughs> ตอนลงนี่ยังยากแล้ว เดี๋ยวตอนขึ้นนี่จะขนาดไหน <laughs> มันนี่นะ
อ่า
โอเคอยู่ โอเคอยู่
ไหวอยู่ครับอายุหกสิบเอง
ดีว่าได้ใส่ไนกี้นะ ถ้าไม่ได้ใส่ไนกี้นี่
เพิ่งอายุหกสิบขวบ
<laughs> หกสิบไป
ต่อ
ยะ
ยิ่งตกเหว ครับอ้ายได้ยินเสียงน้ำแล้ว
โอ้สวยว่ะ
ก็จะไปจุดชมสระที่มีสีฟ้าสวย ค่อยๆเดินครับ ทางลื่น
มื่นมันมื่น
เดี๋ยวจะพะเลิดนะครับ รู้สึกว่า ไนกี้จะเอา <laughs> จะช่วยไม่ได้
นี่จะเอาไม่อยู่แล้ว
เอาบายูแล้วนะครับไนกี้
ไม่ต้องไม่ถอยกูไม่แบบละ
สีฟ้าเลย นะครับเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ น้ำข้างใน นี่แหละที่เราตามหา
Good morning.
คายเฮาอ่ะคายน้ำ
Not yet, not yet.
เดี๋ยวนิดเดียวแน่
มา ตรงนี้นี่งามเปล่าเนี่ย นี่ฟ้าเลยนี่ วิวจ้านะเนี่ย
บรรยากาศดีมาก น้ำสีฟ้า นี่แหละที่เราตามหา
อืม
นั่นแหละ ทำไมถึงชื่อ Blue Spring ครับ เพราะนี่น้ำแร่สีฟ้า
โอ้โห
ฟ้าของจริง
บอ งามมากเลย
ใช่สวยมาก
เอา ไอ้ยะ
เดี๋ยวผมเลยเดินลงไปข้างล่าง
มายืนท่านจะทายหูเพื่อ
ไม่ลง
โอ้โห
สวยงามน้ำใส
อาหารมา ยังสวย
Mm.
beautiful
Yeah, it is. Yeah, that's because the sunlight
อืม อืม
shows blue when it's got no particles in there.
อื ม อืม One bun because I been to the shop, nothing for sale.
Not cold, the water not cold.
Yeah, it is.
Mm.
If you take your shoes off and go in, it's freezing.
Oh.
Yes, that's why just leave them on.
<laughs> Uh-huh.
Don't worry.
Yeah, yeah, yeah.
Some boots are good, but
Oh, yes. <laughs> Like someone push me. <laughs>
oh, oh yeah, they're, they're not very good stairs, really.
Yeah.
They're funny, but I mean,
จีน้ำเลยเนาะเดี๋ยวจะว่ามาแล้วมันได้จีน้ำเออเอาละ
ข้างล่างเป็นแม่น้ำข้างบนเป็นหมอก รู้สึกเป็นไงบ้างครับแย่วันนี้ ยังไหว
Excellent ค่ะ Very very good สู้ๆเลยเดี๋ยวมาอีกดู
อยู่นิวซีแลนด์มานานเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้งามอะ ตั้งแต่ปีศูนย์อะไรนะเก้าแปดอะ
เก้าแปด
ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปีแต่
เพิ่งได้มา
มาที่นี่ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรก first time <laughs> for trip New Zealand New Zealand.
ฮอตทิป เอ็นซี
Thank you very very much for your kindness. Many more to come. Thank you, thank you.
นี่เรามีสมาชิกเพิ่ม
oh, look.
คือ
Chop, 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 cooking, cooking.
แกนแดด <laughs> ตอนสอบคุก โรสดัก
<laughs> รถดักออนไลน์อืม
This one big eh big tree yeah
Yeah, yeah, that's a monster. That's not a pine tree, huh?
เหมือน กับพันปีเลยฮะต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก
สายพันธุ์ big เด้
I don't know what kind of tree that is.
very very big เข้าไปกับได้เนาะอันจะได้ไปว้าได้สาวๆเดินเก่งขนาด
อ่า มายืนเทียบต้นไม้หน่อยสิป้า
อืม
นี่
เอาต้นไหนต้นนี้หรือต้นปลูก
นู่นเนี่ย โอ้เหรอ
แรม come on weจะ measure the tree.
Measure it.
You on that side, then we can
Ah.
like that. Then they can see how big.
How big the
Well, that,
Wow.
yeah, that's it's two and a half meter or
Yeah,
อืม
something, isn't it?
two and a half meter. Very good.
ไม้ใหญ่มาก
ได้หรือยัง
ได้ละ
I think so.
ใหญ่แท้ๆขูดซิจะมีเลขไหม
มาดู <laughs> หวยเพิ่งออก
แต่หวยเพิ่งออกนะ
ห้าสามทำให้ เราเจ็บใจ
Any number lotto number
ซื้อห้าหก หวยก็ไม่ถูกครับ หวยนิวซีแลนด์ก็ไม่ถูกลอตโต้
Different leaf เลย
เงินที่ได้มาแต่ละวันคือเงินทำงาน
เคยถูกแล้วหวยอ่ะดูละ
ไหนดูสิ วัดขนาดนะ โอ้ใหญ่
ใช่อะ
ต้นไม้ใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
ในหุบเขา
ดูเข่าให้ก่อน
นะครับ ตอนนี้ จะมีคนมาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศของ Blue Spring มีชาวต่างชาติ ชาวจีนนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตครับ ของเมือง Putaruru ใครที่ผ่านมาทางนี้ไม่ควรพลาดที่จะมานะครับ มี แหล่งน้ำธรรมชาติให้ชม
You not go to uh,
วันนี้ผม
the farm in Taupo?
จะเดินไปตรงสะพานนะครับ
No, no wood here.
เห็นไหมครับ ตอนที่เรามาตอนเช้าไม่ค่อยมีคนนะครับ ตอนนี้เริ่มมีคนทยอยเข้ามาชม
Very lucky. We come early, eh?
อืม
Look at lot of people now.
มีคนทยอยเข้ามาชมครับ เขามาปิกนิกกันหรือเปล่า
อืม
สงสัยเขาพา เพื่อนมาปิกนิก
แต่ ถ้ามากินกันนี่สงสัยพวกฟิลิปปินส์ค่ะ
ก็มีโต๊ะปิกนิกข้างล่าง
ก็ใครจะไปลงไป
ใช่ไหมลงไป
<laughs> I'm not go down there ข้านคำว่าคำไม่คำ
เดี๋ยวลงไปถ่ายแกะดำหน่อยสิ
เออยูทูบเบอร์ไปได้ ปั๊บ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  เดี๋ยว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 หมื่นเดียว ยูทูบเบอร์เนี่ยเพื่อน
ไหนดูสิ เห็นชัดไหม ตัวอะไรแกะดำนะครับ แกะพันธุ์อะไรไม่รู้สีดำ วันนี้เสร็จภารกิจในการเที่ยวชม Blue Spring นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไว้ติดตามกัน ในช่อง PaulTripsNz นะครับ กับคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ